วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย กล่าวปราศรัยประจำปีเนื่องในวันแห่งชัยชนะเหนือนาซีเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สอง กลางกรุงมอสโกว่า โลกอยู่ในจุดพลิกผัน และอ้างว่าสงครามถูกก่อขึ้นเพื่อต่อต้านรัสเซีย นายปูตินให้คำมั่นสัญญาถึงชัยชนะ และอนาคตของรัสเซียขึ้นอยู่กับทหารที่กำลังสู้รบอยู่ในประเทศยูเครน ขณะเดียวกันรัสเซียส่งโดรนกามิกาเซ่ครั้งใหญ่ที่สุดโจมตีกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครน ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า รายและเสียชีวิตหนึ่งรายที่เมืองโอเดสซาทางตอนใต้ของประเทศเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนรัสเซียเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสรำลึกถึงวันแห่งชัยชนะ ทั้งนี้นับว่าเป็นการจัดงานพาเหรดวันแห่งชัยชนะครั้งที่สอง หลังจากรัสเซียเปิดฉากโจมตียูเครนเต็มรูปแบบเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เนื่องจากเหตุโจมตีและเหตุระเบิดหลายครั้งที่เกิดขึ้นในรัสเซียช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ขบวนสวนสนามถูกลดขนาดลงเพื่อความปลอดภัย